นะครับวันนี้ก็ได้นะครับนำทีมงานมาเอาแหงนะครับมาบ้านหนองสองห้องที่ก็ได้เดินทางมาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องมาไปนะตอนนี้ท่านทูตไหลรวมกินแรง นะครับอยู่ครับนครหลวงเวียงจันทร์ต้อนรับท่านอ่า จันจันทร์สีตามีจันจันทร์ที่ต่างแล้วเลยจ้ะ ที่เลยของคณะของท่านทูตคำพันธ์ เป็นแห่งนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองสองห้องนะครับมาฮอดแล้วก็อย่าลืมนะครับมาลงทะเบียนนะครับตั้ง
เออแม่นแม่น
นะครับ ประเทศไทยเมื่อนี้ได้เอาเกียรติครับ ครับพี่น้องตอนนี้พี่น้องบ้านบ้านสารนะครับประเพณีไทยทรงดำนะครับ
อ่า
พี่น้องโลสองแถวเลยจ้า ออกมาแต่เจ็ดโมงเช้าใช่ไหม หัวเรียนเขาหลายอย่างเลยว่าเขาไม่ต้องมาเนี่ยแต่ว่าต้องสองมันเมืองเกือบต่อยินดีต้อนรับท่านสทมนุษย์ ไทย นะครับแล้วก็ท่านผู้ชมไทยทรงดำไทยดำนะครับประเทศไทยแล้วก็ท่านลงทองทุกหาน
อ๋ออันนี้ค้างก็ได้
นะครับ เป็น
อ่า ไปบ้านไปบ้านกงค้าง
นะครับ
โอ้ โหจะเป็นบ้าน
ประจำประเทศไทยนะครับเมื่อนี้ท่านได้ แต่ก็ต้องสอบ
นาแม่ดีแม่จัน อยากคานยามเทศกาลถึงเดือนห้า หน้าแล้งใจดำหนาวมากับ ติดตามกันไว้ มา
สนับสนุนในการจัดงานเมื่อนี้ก็ต้องสอขอบคุณ
ท่านอุดมไกรวัฒนุสรณ์
นะครับเตรียมรางวัลนะครับมามอบ โรงเรียนวัดหนองสองห้อง นะครับสอกาครับผม อันนี้ก็ถือว่าเป็นนะครับลูกหลานที่จะสืบเชื้อสายนะครับภาพที่สวยงามที่ท่านทูตคำพันธ์อรวรรณท่านได้ให้เกียรติกับชมรมไทยทรงดำบัน นะครับ
ในนามของคณะผู้ดำเนินโครงการสืบเฉพาะตน ซึ่งในแต่ละปีจะมีการ
พันธ์ อัลวันท่านเอกอัครราชทูตสปปลาวประจำประเทศไทย ท่านสวัยสมาคมไทยทรงดำไทยดำประเทศไทย ท่านคณะกรรมการ
ครับลำดับต่อไปสอกราบเรียนเชิญท่านทูตคำพันธ์อลวันนะครับเอกอัคร
เอาขอถาม สวัสดีหาพันจุกุจุกนด้วยพี่น้องผู้ไทยเฮาเนอ อ่าก็นึกก็ขอนมัสการพระเถรานุเถระ ขอเฮียนท่าน นายกอบจเนาะแล้วก็ท่านพี่สวัย ก็แม่นคือพิธีกรเขาเว่าไปนั่นแหละอ้ายกับพระไตเอ็มกับพระไตเขาออกมาก็เลยเป็นพระไตคือกัน มานี่ก็ดีใจหลายแล้วเนาะในหนึ่งเชิงแต่ดำเฮา
งานกันไปทุกถิ่นทุกทาง จงห่างกันเนื้อ ใจดำ เจ้า เสียดาย เมืองเฮาพีแต่เสียดายผู้เจ้าเสียลา เพื่อนเคยอยู่ อูเคยนอน
เอกอัครราชทูตนะคะสปปลาว ประจำราชอาณาจักรไทยค่ะ ค่ะถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะคะ ค่ะ ค่ะ
อ่อนหลงเยอะอ่อนลุกนะที่ไปฮักกลางวงไม่พันงงตำบลบ่มีเผาสู่ที่ต่างตนทู่ได้หมาของแกได้หมาของใหญ่ของดีของดีเฮ้ตามปีน้องหลงมาไหนแม่แก้วพอแก้วตังมันพอแก้วตังมันนะ ผู้สาวไม่ไม่แม่จีบแม่ตังนะ เสือยิ่งนี่มีผัวเสือเยอะเอาไว้เยอะโตบังโตหมูแม่ตาหลงคนงามคนแท้แม่ตาแดงคนแท้คน